สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิทธิพล จำปารัตน์ ชื่อเล่นชื่อไนท์ มาจากโรงเรียนนากุงวิทยาเสริม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่นี่ครับ ภูน้อย จังหวัดกาฬสินธุ์ สถานที่ที่เคยเป็นแหล่งอาศัยของไดโนเสาร์ยุคโบราณ และเป็นเหมือนขุมทรัพย์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งมากๆ หลายคนอาจสงสัยว่าภูน้อยสำคัญอย่างไร ที่นี่เป็นแหล่งขุดค้นซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบฟอสซิลไดโนเสาร์มากมาย และยังมีซากสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ เช่น เต่า และจระเข้ยุคโบราณด้วยครับ รู้ไหมครับว่าที่นี่นักวิทยาศาสตร์พบกระดูกส่วนต่างๆ ทั้งกระดูกขา กระดูกซี่โครง และฟันของไดโนเสาร์กินพืชคอยาว ที่เราเรียกว่าโซโรพอด พวกมันตัวใหญ่มากๆ บางตัวมีความยาวกว่า 15 เมตร สิ่งที่น่าสนใจคือ ซากไดโนเสาร์เหล่านี้นอนสงบนิ่งอยู่ใต้พื้นดินมานานกว่า 100 ล้านปี จนกระทั่งทีมงานนักบรรพชีวินวิทยาเข้ามาสำรวจ แล้วค่อยๆ ขุดทีละนิดทีละชั้น จนได้หลักฐานสำคัญมาช่วยเล่าเรื่องชีวิตดึกดำบรรพ์ของที่นี่ นักวิทยาศาสตร์ยังบอกด้วยว่าชั้นหินของภูน้อยเป็นเหมือนไทม์แมชชีนที่บันทึกเรื่องราวธรรมชาติเอาไว้ ถ้าเรารู้จักสังเกต เราก็จะค้นพบความลับของอดีตซ่อนอยู่เต็มไปหมด ผมชอบที่นี่เพราะทำให้ผมได้จินตนาการว่าสมัยก่อนบนที่ราบสูงแห่งนี้อาจมีไดโนเสาร์เดินหากินอยู่ท่ามกลางป่าใหญ่ มีจระเข้โบราณซ่อนตัวในหนองน้ำ และมีสิ่งมีชีวิตอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จัก นักบรรพชีวินวิทยาต้องทำงานละเอียดมากๆ ทุกเศษหินเศษกระดูกต้องค่อยๆ แยก ค่อยๆ บันทึก เพราะแค่ชิ้นส่วนเล็กๆ ก็อาจบอกได้ว่าสัตว์โบราณตัวนี้มีชีวิตอยู่เมื่อไหร่ กินอะไร และอาศัยอยู่ยังไง ถ้าเพื่อนๆ สนใจเรื่องราวของซากดึกดำบรรพ์หรืออยากเป็นนักบรรพชีวินวิทยาในอนาคต ภูน้อย จังหวัดกาฬสินธุ์ คือสถานที่ที่ต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองสักครั้งครับ ผมเชื่อว่าวิทยาศาสตร์คือการหาคำตอบและการมองเห็นของจริง จะทำให้เราเข้าใจและรักธรรมชาติยิ่งขึ้นครับ วันนี้ Inspiring Science ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราววิทยาศาสตร์น่าตื่นเต้นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคน สวัสดีครับ